สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Passion วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจมานำเสนอ นั่นคือ รถบัส Double Deck VIP รุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบหก ของบ บุญรอดทัวร์ซึ่งเป็นที่สุดของการเดินทางสไตล์หรูหราบนท้องถนนของเมืองไทย เราจะพาทุกคนไล่ตั้งแต่เรื่องการออกแบบ ความหรูหราเทคโนโลยีภายในไปจนถึงประสบการณ์การใช้งานจริง พร้อมจุดเด่นจุดด้อยและเป้าหมายในการพัฒนาซึ่งผมเชื่อว่าจะทำให้คุณเข้าใจ และอยากขึ้นไปสัมผัสด้วยตัวเอง ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนจินตนาการถึงการเดินทางบนรถบัสธรรมดา คุณเห็นที่นั่งวันที่นั่งคนเยอะเสียงเครื่องยนต์เสียงถนนลอดใต้ล้อแต่ครั้งนี้จินตนาการนั้นจะถูกท้าทายเพราะ VIP Double Deck สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ได้เป็นเพียงรถบัสแต่มันคือโรงแรมเคลื่อนที่ที่ลอยตัวได้บนท้องถนน เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอกเมื่อคุณมองรถจากภายนอกคุณจะเห็นโครงสร้างตัวรถสองชั้นที่เรียบหรูและทันสมัย เส้นสายลู่ลมถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อน สีภายนอกมักจะเป็นโทนสีเข้มเช่นน้ำเงินกรม ดำเมทัลลิก หรือสีน้ำตาลเข้มที่เข้ากับภาพลักษณ์แบรนด์บุญรอด ทุกจุดของคานตัวถังเสาประตูช่องกระจกถูกออกแบบให้มีความประณีตไม่มีรอยตะเข็บให้เห็นชัดด้านหน้ามีไฟเลดทั้งชุดมุมมองไฟสูงต่ำพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล Daytime Running Light แบบเส้นสายที่ดูลึกลับแต่ทรงพลัง ด้านท้ายและด้านข้างมีชุดไฟเลดตกแต่งเรียงอย่างมีสไตล์พร้อมโลโก้บุญรอดหรือสัญลักษณ์ประจำสายทัวร์ติดไว้อย่างเด่นชัด เมื่อเปิดประตูขึ้นรถคุณจะเข้าสู่โซนชั้นล่าง Lower Deck ซึ่งทำหน้าที่หลักเป็นพื้นที่รับรองผู้โดยสาร มีบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น หรูหราและเอื้อต่อการพักผ่อนจุดแรกคือโถงทางเดินกลางที่กว้างพอ ให้เดินผ่านได้สะดวกแทรกด้วยการตกแต่งด้วยไม้ลายธรรมชาติ หรือวัสดุพรีเมียมอย่างอลูมิเนียมอลลอย และตกแต่งพื้นด้วยพรมหรือวัสดุเสียงเงียบ ป้องกันเสียงสะท้อนชั้นล่างอาจจัดโซฟานุ่มพื้นที่นั่งพักคอยหรือแม้แต่บาร์เล็กๆที่ให้บริการเครื่องดื่มของว่างและมีมุมต้อนรับ reception สำหรับรับข้อมูลหรือบริการลูกค้า จากนั้นพื้นที่หลักของชั้นล่างคือที่นั่งผู้โดยสารแบบ วี ไอ พี จำนวนอาจอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นั่ง ขึ้นกับขนาดรถและการจัดวาง แต่ละที่นั่งถูกเว้นระยะให้นั่งสบาย เหยียดขาได้กว้างพอไม่อึดอัดพนักพิงสามารถปรับเอนได้รวมถึงมีfootrest หรือส่วนรองน่องให้ยืดขาได้อย่างเต็มที่ เบาะหุ้มด้วยหนังแท้หรือวัสดุสังเคราะห์คุณภาพสูง มีระบบนวดเบาๆ massage และปรับอุณหภูมิได้บางรุ่นอาจมีชาร์จ ยู เอส บี ปลั๊กไฟ เอ ซี ช่องเสียบหูฟังหรือหูฟังแบบไร้สายเพื่อฟังเพลงหรือชมภาพยนตร์ เพดานของชั้นล่างอาจติดตั้งไฟ Ambient แอล อี ดี ที่ปรับสีได้ตามโหมด Relax Reading Night Mood รวมถึงฝ้าที่ออกแบบพิเศษให้ดูโล่ง โปร่งไม่อึดอัดมีช่องแสงเล็กๆ สกายไลท์ หรือช่องกระจกเล็กที่ให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้ในเวลากลางวัน แต่ปิดม่านเมื่อมืด เมื่อขึ้นมาที่ชั้นบน Upper Deck สิ่งที่คุณจะพบคือวิวกว้างเสมือนห้องชมวิวกลางอากาศ ชั้นบนมักออกแบบเป็นห้องโดยสารหลัก มีที่นั่ง วี ไอ พี แบบเดียวกับชั้นล่าง หรือเน้นให้มีเพียงที่นั่งจำนวนน้อยแต่พื้นที่กว้างขวางยิ่งขึ้น บางรุ่นอาจจัด layout แบบ สองถึงหนึ่ง แถวซ้าย สอง ที่ ขวา หนึ่ง ที่ หรือ หนึ่งถึงหนึ่ง สำหรับความเป็นส่วนตัวสูงสุดพื้นที่ชั้นบนอาจมีกระจกข้างสูงและโค้งเล็กน้อยให้มุมมองกว้างขึ้น หรือมีหลังคากระจก Panoramic Roof เล็กๆ ให้มองท้องฟ้าได้ในยามค่ำคืน อีกจุดที่ไม่อาจมองข้ามคือบันไดและทางเดินที่เชื่อมชั้นล่างกับชั้นบนบันไดมักทำเป็นแบบโค้งเล็กๆ หรือบันไดตรงแต่ไม่ชันตกแต่งด้วยไฟเลดบอกตำแหน่งเวลาและราวจับที่หรูหราให้ผู้โดยสารเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยแม้ในเวลากลางคืน เข้าสู่ระบบเทคโนโลยีและเครื่องยนต์รถบัส วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก ของบุญรอดทัวร์จะเลือกใช้ชิ้นส่วนคุณภาพสูงเพื่อตอบโจทย์ความปลอดภัยและสมรรถนะ อาจเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขั้นสูง หรือไฮบริด หรือไฟฟ้าถ้าบุญรอดมองระยะยาว มีแรงม้าและแรงบิดสูงพอให้การขึ้นเขา การแซงการเร่งความเร็วทำได้อย่างนุ่มนวลไม่สะดุด ติดตั้งเกียร์อัตโนมัติ หรือกึ่งอัตโนมัติ ระบบกันสะเทือนแบบแอร์ Air Suspension ทั้งหน้าและหลังช่วยให้การทรงตัวนุ่มนวลลดแรงสั่นสะเทือนขณะเดินทางและควบคุมการโยกของตัวรถระบบเบรกต้องรองรับน้ำหนักสูงมีเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน E-Assist และระบบเบรกจอด Parking Brake แบบไฟฟ้า ในเรื่องระบบความปลอดภัย มีการติดตั้งกล้องรอบคัน Front Rear Side พร้อมจอแสดงผลในห้องคนขับและจอเล็กในห้องผู้โดยสาร รวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Detection ระบบเตือนการออกนอกช่องทาง Lane Departure Warning ระบบควบคุมเสถียรภาพรถ อี เอส ซี และถุงลมนิรภัยสำหรับผู้โดยสารในจุดสำคัญ เช่นด้านหน้าจุดข้างประตูบางรุ่นอาจมีม่านลมนิรภัย Curtain Airbag การเลือกใช้วัสดุโครงสร้างแบบโครงเหล็กแรงดึงสูง High Strength Steel หรือโลหะผสมให้โครงตัวรถมีความแข็งแรงสูงแต่ลดน้ำหนัก ระบบสื่อสารและความบันเทิงภายในก็เป็นอีกไฮไลท์ รถรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้อาจติดตั้ง Wi-Fi ความเร็วสูง สี่จี ห้าจี หรือ Satellite ให้ผู้โดยสารเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดการเดินทาง มีจอทีวีจอใหญ่ในแต่ละแถวหรือจอแบบพับเก็บได้มีระบบเสียงรอบทิศทาง Surround Sound พร้อมลำโพงคุณภาพสูงในแต่ละโซน บางที่นั่งอาจมีจอส่วนบุคคล Personal Screen ให้เลือกชมภาพยนตร์ รายการ เกมหรือแม้แต่ระบบ Infotainment ที่เชื่อมกับสมาร์ทโฟนของผู้โดยสารได้ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอิสระ Zone Climate Control ในแต่ละโซนเพื่อควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับผู้โดยสาร ปรับอุณหภูมิความชื้น Humidifier Dehumidifier และมีช่องอากาศที่ถูกจัดวางอย่างมีแบบแผนเพื่อให้ลมไหลเวียนอย่างสมดุล ไม่เกิดจุดร้อนหรือจุดหนาวภายในรถ ในเรื่องบริการอำนวยความสะดวกบุญรอดอาจติดตั้งห้องน้ำขนาดกระทัดรัด Compact Lavatory ที่ออกแบบมาเฉพาะโดยคำนึงถึงน้ำหนักและพื้นที่ ใช้วัสดุที่ทนทานต่อการสั่นสะเทือน มีระบบระบายอากาศดีห้องน้ำอาจอยู่ในชั้นล่าง หรือแม้แต่มีห้องน้ำในชั้นบนในรถขนาดใหญ่มาก ในบางรุ่นอาจมีตู้เย็นเล็กมินิบาร์บริการเครื่องดื่มเย็นหรือเครื่องดื่มร้อน และช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ Overhead Compartment ขนาดใหญ่พอให้ผู้โดยสารเก็บสัมภาระมือได้สะดวก และมีห้องเก็บกระเป๋าขนาดใหญ่ Underfloor Storage สำหรับสัมภาระใหญ่เช่นกระเป๋าเดินทาง ผมอยากหยิบประสบการณ์การใช้งานจริงมาบอกเล่า ถ้าคุณนั่งที่นั่งชั้นบนในช่วงเช้า แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกระจกข้างให้คุณเห็นวิวซ้ายขวาภูเขาต้นไม้ท้องฟ้ากว้าง และความรู้สึกเหมือนบินช้าๆบนถนนเสียงลมเสียงเครื่องยนต์จะเบามากเพราะระบบกันสะเทือนช่วยลดแรงสั่นสะเทือน คุณสามารถเปิดเพลงโปรดดูหนังหรือหยิบเครื่องดื่มมาจิบได้ช่วงช่วงขึ้นเขาการเร่งหรือเบรกก็จะนุ่มนวลไม่กระชาก ถ้าช่วงกลางคืนเปิดไฟ mood lighting ให้บรรยากาศโรแมนติกมีระบบลดการสั่นสะเทือนให้สูงสุด ช่วยให้คุณหลับได้โดยไม่สะดุ้ง แน่นอนว่าในช่วงฝนตกหรือเส้นทางคดเคี้ยว ระบบความปลอดภัยและการทรงตัวจะแสดงศักยภาพออกมาเต็มที่ แน่นอนว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเราต้องพูดถึงจุดด้อยหรือข้อท้าทายของโครงการนี้เช่นน้ำหนักตัวที่สูงมากอาจส่งผลให้สิ้นเปลืองพลังงานต้องใช้เครื่องยนต์แรงและระบบกันสะเทือนคุณภาพสูง ซึ่งมีต้นทุนสูงการบำรุงรักษาก็จะซับซ้อนมากขึ้น ค่าอะไหล่ต้องเป็นของพรีเมียมทีมช่างต้องมีความเชี่ยวชาญการซ่อมในเส้นทางไกลอาจเป็นปัญหา ในบางเส้นทางอาจมีสะพานสูงหรือโครงสร้างที่ไม่รองรับรถสองชั้น นอกจากนี้ความสะดวกในการขึ้นลง boarding alighting อาจเป็นปัญหาโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่เคลื่อนไหวลำบาก ถ้าบันไดชันหรือแคบเกินไปและในช่วงรถติดการใช้เชื้อเพลิงสูงก็อาจเป็นประเด็น ในแง่ของกลยุทธ์ทางการตลาดและเป้าหมายบุญรอดทัวร์ต้องการสร้างภาพลักษณ์ทัวร์ระดับพรีเมียม เพื่อเจาะตลาดผู้โดยสารที่ต้องการประสบการณ์เหนือระดับ ไม่ใช่แค่เดินทางไปกลับแต่เป็นการเดินทางที่น่าจดจำเป้าหมายอาจเป็นเส้นทางท่องเที่ยวระยะกลางถึงไกล เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ กรุงเทพมหานครภูเก็ต กรุงเทพมหานครสังขละบุรี หรือเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติและวัฒนธรรม การให้บริการแบบครบวงจรตั้งแต่รับที่โรงแรมส่งถึงจุดหมายระหว่างทางมีจุดแวะชมวิวจุดพักระหว่างทางอาจจัดกิจกรรมเบาๆ เช่นชมวิวเดินเข้าป่าและอื่นๆ บัสรุ่นนี้จะกลายเป็นไอคอนของตลาด ทัวร์หรูหราเคลื่อนที่ในเมืองไทย ทางด้านความยั่งยืน Sustainability หากบุญรอดเลือกใช้ระบบไฮบริดหรือแม้กระทั่งไฟฟ้าในอนาคตจะเป็นการลดมลพิษลดการปล่อยไอเสียและตอบรับเทรนด์การท่องเที่ยวเขียว Green Tourism ได้ดีซึ่งอาจเป็นจุดขายสำคัญเพราะผู้โดยสารยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ทุกองค์ประกอบตั้งแต่วัสดุภายในที่รีไซเคิลได้ การใช้หลอดไฟเลดประหยัดพลังงานระบบจัดการพลังงานภายในเป็นต้น ในการถ่ายทำวิดีโอสำหรับช่อง Ride Passion เราจะถ่ายตั้งแต่ภายนอกตัวรถ ช็อตรอบคัน เดินรอบรถโดยช้าๆ ถ่ายรายละเอียดดีไซน์เส้นสายสีโลโก้ไฟหน้าไฟท้ายจากหลายมุมกลางคืนกลางวัน ถ่ายบันไดเสียงเปิดปิดประตู ประตูเลื่อน ถ่ายเดินขึ้นชั้นล่างถ่ายทอดบรรยากาศ ambient ถ่ายที่นั่งเบาะปรับเอนระบบนวดช่องเสียบปลั๊กจอส่วนตัว บรรยากาศภายในเมื่อมีผู้โดยสารจริง ถ่ายช่วงรถวิ่งบนถนนเสียงเครื่องยนต์การเคลื่อนตัวช่วงโค้งช่วงขึ้นเขาช่วงฝนตกภาพวิวผ่านกระจกเสมือนผู้ชมอยู่ในรถบรรยายเปรียบเทียบกับรถบัสทั่วไป จุดเด่นจุดด้อย เช่นเมื่อลองขึ้นลงหรือทดลองเบรก ถ่ายห้องน้ำมินิบาร์ระบบแสงระบบปรับอากาศถ่ายมุมรับรองด้านหน้าบาร์ช่องเก็บสัมภาระถ่ายทดสอบ Wi-Fi จอ ระบบความบันเทิงถ่ายการบริการระหว่างทางถ่ายความพึงพอใจของผู้โดยสารที่ปรึกษาทางเทคนิคเช่นผู้บริหารหรือวิศวกรมาให้สัมภาษณ์ เหตุผลแนวคิดการออกแบบความท้าทาย เสริมด้วยภาพสเก็ตรูปแบบ สาม ดี ก่อนผลิต ถ้ามี และภาพในระหว่างการผลิตหรือการประกอบระหว่างทดสอบวิ่ง ในเชิงโครงสร้างสคริปต์คุณอาจเริ่มด้วยการเปิดเรื่อง Intro ด้วยภาพยนตร์สั้นรถเคลื่อนเข้ามาเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงเปิดประตูพร้อมประโยคเชิญชวน ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณจะได้เดินทางบนรถ วี ไอ พี แบบเหนือระดับ หลังจากนั้นเข้าสู่เรื่องราวตั้งแต่ภายนอก ภายในชั้นล่างชั้นบนเทคโนโลยี ระบบเครื่องยนต์ ความปลอดภัยประสบการณ์ใช้งานจริง รีวิวจุดด้อย ข้อจำกัดกลยุทธ์การตลาด เป้าหมาย อนาคตปิดท้าย Conclusion and Call to Action เช่นเชิญให้ผู้ชมคอมเมนต์ถามตอบ หรือทดลองขึ้นรถไปพร้อมกันในทริปหน้า สุดท้ายผมอยากฝากให้ทุกคนคิดถึงภาพนั้น คุณยืนบนดาดฟ้าชั้นบนของรถ วี ไอ พี Double Deck กลางคืนเสียงเครื่องเงียบมองดาวฟ้าสลัวไฟเมืองในระยะไกลสัมผัสลมเย็นผ่านผิวแก้มนี่ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือประสบการณ์ความทรงจำที่ คุณไม่ได้ไปเพียงแค่ถึงแต่ได้สัมผัสระหว่างทางด้วยหัวใจ หากคุณอยากให้ผมช่วยเขียนสคริปต์เป็นภาษาภาษาไทยทั้งเรื่อง หรือช่วยปรับแต่งให้เหมาะกับการนำเสนอจริง บอกผมมาได้เลยครับ Ride Passion พร้อมจะพาคุณไปกับทุกการเดินทางเหนือระดับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ